พี่นุ่นครับพูดถึงเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของพี่รวมถึงบรรดาเพื่อนๆหกเซียนครับรู้สึกไงบ้างครับพี่
เราต้องบอกเราต้องถามว่ารู้สึกไหมก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะที่แบบถ้าเราคิดจริงๆว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็อาจจะอีกสี่ปีข้างหน้าเราอาจจะเล่นไม่ถึงนั้นแล้วก็เราก็อยากจะทำครั้งนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราได้ได้แค่เหรียญทองแดงมาปีนี้ก็จะอยากจะทำให้ดีกว่าเดิมกว่าปีที่ครั้งที่แล้ว
แล้วเรื่องของความพร้อมสภาพความพร้อมต่างๆของทีมมุมมองของพี่นุชตอนนี้เป็นไงบ้าง
อืม ตอนสภาพความพร้อมของทีมตอนนี้ก็เราฝึกซ้อมกันมาเรื่อยๆนะคะเราแค่เป็นห่วงคืออาการบาดเจ็บของนักกีฬาที่แบบตอนนี้มันมีเพิ่มขึ้นแล้วเราก็คิดว่าอย่างอย่างแมตช์เอเชียนเกมมันแข่งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ช่วงแรกๆเราอาจจะเจอทีมไม่หนักแต่ว่าช่วงหลังๆเราจะเจอทีมหนักขึ้นแล้วก็อยากแบบว่าอยากให้เขานักกีฬาทุกคนนะคะผลัดเปลี่ยนกันเล่นแล้วก็ดูแลรักษาทำกายภาพทั้งร่างกายและทำยังไงก็ได้ให้อาการบาดเจ็บนี่คือคงที่หรือไม่ก็ลดลงอะค่ะไม่อยากให้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นตอนนี้เราก็ห่วงทางด้านสุขภาพแล้วก็อาการบาดเจ็บมากกว่า
ครับแน่นอนครับครั้งนี้อาจจะยากกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าครั้งนี้เขาจัดชุดใหญ่มาตรงนี้พี่นุชมองไงบ้างครับ
เราเรามองว่าอย่างทุกทีมตอนนี้ที่เขาส่งชุดใหญ่มาเพื่อว่าเขาจะมาลองทีมเพื่อจะไปชิงแชมป์โลกอย่างอย่างแมตช์เนี้ยยังไงเขาก็ต้องเล่นเต็มที่ทุกทีมจะต้องเล่นเต็มที่หมดอย่างเราเราเหมือนกันเราก็จะต้องเล่นเต็มที่อย่างแมตช์เนี้ยคือเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเข้าสี่ทีมให้ได้เราก็จะต้องทำเป้าหมายให้ได้ค่ะตรงนี้
การไปเล่นในบ้านของอินโดนีเซีย
ค่ะ
มีอะไรเป็นกังวลไหมครับ
ก็ถามว่าอย่างอินโดนีเซียเราต้องบอกว่าถามกังวลเรื่องไหมเรากังวลเรื่องกรรมการมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างถ้าเราที่เคยแข่งเข้ามาอย่างซีเกมครั้งที่แล้วเราก็คิดว่าเราสามารถชนะเขาได้แล้วแล้วอย่างในบ้านเขาก็คือเราจะประมาทเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ